ฉี่
<laughs> อ๋อ โอ้
น้ำจะลาดเลย ไม่ได้นะผมเพิ่งทำมาใหม่มันกันน้ำได้ไม่เยอะ
ปวดฉี่ ถ้าคือแบบตกใจได้ฉี่ราดเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ขนาดนั้น
ตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้ดิแม่ คันนี้แข็งไหม
ไม่
<laughs> ตอบให้คิดเลย
ติดลบ <laughs> ติดลบ
ดูเกรงๆเพราะรถมันสูงใหญ่วงเลี้ยวไม่เหมือนกันเบรกลึกเออ
ใช่แล้ว แล้วเราตัวเล็ก เออ
สวัสดีครับพี่ฟิล์ม
สวัสดีค่ะ
พร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมอะไรอะ
อ้าวพ่อจะพาไปขับรถกระบะ
พาไป ฟิลกล้านั่งหรือเปล่า
เดี๋ยวหนูนั่งแท็กซี่ตามไป
<laughs>
ทำไมเป็นงั้น
ฟิลบอกว่ากลัวค่ะ
ใช่กลัวค่ะ
ก็คืออย่างนี้นะครับวันนี้นะพ่อฐานะครับจะพาพี่ฟิล์มไปหัดขับรถกระบะนะครับจริงๆอ่ะพี่ฟิล์มอ่ะขับรถเป็นแล้วแต่ว่าที่พี่ฟิล์มใช้ทุกวันเลยนั่นก็คือ Honda Jazz ถ้าน้องๆเคยดูคลิปสักสามปีที่แล้วนะย้อนกลับไปนานมากเลยพ่อพาพี่ฟิล์มไปหัดขับรถนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
อ้าวก็พ่อบอกย้อนไปสามปีที่แล้วพ่อยังจะถามหนูอีก
อ้าวก็ถามไงเปลือกเกินนักสี่ห้าวันอะไรอย่างนี้
สามปีสองวันสิบสี่ชั่วโมง
กับอีกกี่วิ
ยี่สิบแปดวิ
โอ้โหจำแม่นขออีกที
กี่วันนะเมื่อกี้สามปีสองวันสิบสี่ชั่วโมงยี่สิบแปดวิไม่
เกินแล้วระหว่างที่พูดมันเดินทางไปหลายวีแล้ว
อ้าว เออนั่นแหละทุกคนเวลาอาจจะคลาดเคลื่อน
ประมาณนี้นะเพราะปกติอ่ะพี่ฟิล์มอ่ะเวลาเขาไปเฉี่ยวชนหรือว่ารถต้องเข้าศูนย์เนี่ยเขาจะไม่มีรถใช้นะครับ
ใช่
แล้วทีนี้เขาบอกว่าไงรู้ป่ะแม่พ่อหนูขอเอาคันนี้ไปได้ปะ
เอาค่ะ
เอาผ่าพ่อบอกว่าไม่ได้หรอกพ่อก็ได้ซื้อรถกระบะคันใหม่มานะครับพ่อก็มองว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าพี่ฟิล์มเนี่ยต้องใช้รถบ่อยๆใช่ไหมแม่เขาบอกว่าเวลาเฉี่ยวชนรถเข้าไปประกันอะไรเงี้ย
เข้าศูนย์
ไม่มีรถใช้เออเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ยเขาก็นั่งรถอะไรนะพี่ฟิล์มนั่งอะไรไปรถตู้
ใช่
รถ
บ้าง บี ที เอส บ้าง
ก็ บีที
ใช่
เอส ไปต่อรถตู้สองที
อ่ามันนานไปก็ช้ากลับก็นานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมาเดี๋ยววันนี้นะพ่อฐาจะพาพี่ฟิล์มนะครับไปหัดขับรถกระบะกันนะครับพร้อมไหมยัง
<laughs> จริงเหรอ
จริงดิอ้าวไป
พี่ฟิล์มอะพร้อมถามว่าพวกเราพร้อมกันหรือยัง
พร้อมไหมพร้อมนั่งพร้อมนั่งไหม
ใช
เอ
เออ่
อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อนั่งข้างหน้าไงแม่เดี๋ยวพ่อคอยดึงเบรกมือให้ก็เหมือนเดิม
ดึงเบรกมือ
อ่ะโอเค
พื้นฐานคนขับรถมาสามปียังไงก็เป็นอยู่แล้วแม่แต่ใช้คำว่าแต่นะช่วงเบรกวงล้ออะไรต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ
โอเค
มุมมอง
กระจกมองข้างอีกอ่ะเพราะว่าหนูชินกับกระจกที่มันมองกว้าง
อันนี้กว้างกว่าอันนั้นอีกอ่าป้างั้นเดี๋ยวเราไปหัดขับกันเลยดีกว่านะครับ
ๆเย้
แล้วจะบอกว่า
ไปถึงไหนเนี่ย
พ่อจะพาไปติดพรมรถก่อนก่อนที่ไปหัดขับ
อ๋อ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะแม่พรมที่มากับรถอ่ะมันไม่ได้แปะเต็มวันนี้นะเราจะไปเปลี่ยนพรมรถก่อนเดี๋ยวมาตามดูกันว่าเราจะเปลี่ยนที่ไหนนะครับ
มันเป็นแผ่น
ตอนแรกนึกว่าให้พี่ฟิล์มขับไปเปลี่ยนเนี่ย
ค่ะ
ขับยาว
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพ่อจะขับพาไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนพรมรถเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพามาหัดขับกัน
ได้
นะครับก็นี่นะครับจะเป็นรถที่พี่ฟิล์มใช้ประจำวันนะครับก็จะเป็นคันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวส่วนคันที่เราจะให้พี่ฟิล์มหัดขับในวันนี้นะครับก็จะเป็นรถกระบะอีกคันนึงนะครับก็คือจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับก็คันที่เราเพิ่งซื้อใหม่นั่นแหละเป็น
อือหือ
ดีแม็ก นะครับ
ใช่
คือก็เผื่อๆไว้หน่อยแหละแม่เผื่อวันนึงแบบต้องใช้รถสำรองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขับเป็นดีกว่าขับไม่เป็นเนาะ
เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มนั่งหน้าเลย ดูทางไว้ก่อน
ได้ครับก็นี่แหละก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับ
ดูทางไว้ก่อน
คือรถเนี่ย เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน แต่แม่ดูช่วงคันความสูงนะครับ วงเลี้ยวพ่อบอกเลยถ้าขับช้าพวงมาลัยหนักมากนะครับ อืม
อยากลองขึ้นไปนั่งข้างบนอ่ะมันนั่งได้ไหมอ่ะ
บนไหน
วันนั้น
อย่าเลยค่ะ อ่ามาเดี๋ยวขึ้นรถกันเลยนะครับ อืม ก็บอกเลยนะว่าขับเหมือนกันทุกอย่างเลยพี่ฟิล์มระบบเกียร์ก็จะเป็น ออโต้นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นออโต้หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนพรมก่อนนะครับ เพราะว่าพรมเดิมอ่ะติดมากับรถอ่ะเขาจะเป็นถาดมานะครับ
ก็เป็นแผ่นๆแยกชิ้นนั่นแหละ
ใช่เป็นแผ่นแบบแผ่นยาง พรมที่เราจะไปติดนะคือร้านเดิมนะครับ ร้าน MATDesign นะครับ เพราะว่าร้านเนี้ย เราใช้บริการมากับรถของเราทุกคันเลยนะครับ
ตั้งแต่ซี อาร์ วี Jazz เอาผ่านแล้วก็คันนี้ Isuzu สี่คัน
ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ เราเปลี่ยนพรมเสร็จเดี๋ยวมานั่งหวาดเสียวกันว่าพี่ฟิล์มจะขับได้หรือเปล่า
ว่าเสียวเลยเหรอ
เอ อนะแม่เนอะ
เนี่ยตรงนี้ไม่ได้จับให้พอดีเลยอ้า
ทำไมจะร้องข้างๆเลยเหรอ
ใช่
เวอร์มาก
อ่ามาเดี๋ยวมาตามดูกันครับผม ตอนนี้นะเราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ นั่นก็คือร้าน
แม่ดีไซน์ค่ะ
ครับผมร้านนี้นะเรามาสองสามรอบแล้วนะเรา
ใช
ใช่
มาติดพรมรถยนต์ที่นี่นะครับ
่
ค่ะ
และครั้งนี้ก็ไม่พลาดอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครั
ไป
บ
ไปค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาติดพรมรถยนต์ครับให้กับรถกระบะ ดีแม็กซ์ สี่ประตูนะครับ มีรุ่นไหนแนะนำบ้างครับ
รุ่นที่แนะนำนะคะมี สาม รุ่นค่ะ มีตัว Pro Series ตัวนี้จะเป็นลายหนังนะคะ เน้นเรียบหรูค่ะ แล้วก็ตัวลายกระดุม New Sport Series ค่ะ อันนี้จะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็ตัว Classic Series ค่ะ ตัวนี้ช่วยกันน้ำดักฝุ่นได้ดีค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็พื้นนุ่มด้วยค่ะ ดูแลดูแลไม่ยากค่ะพี่
ครับฟิล์มฟิลแม่เดือน เดี๋ยวให้พี่แนะนำดีกว่าว่ารถเราควรใช้แบบไหนเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ครับผมแนะนำได้เลยครับ
สำหรับของคุณลูกค้านะคะ เป็นตัว D-Max สิบประตูใช่ไหมคะแนะนำเป็นตัว
ใช่ครับ
Classic Series ค่ะพี่เหมาะกับการใช้งานสำหรับครอบครัวที่สุดแล้วค่ะ
ครับ ข้อดีของเขาล่ะครับ
ข้อดีคือช่วยกันน้ำแล้วก็ดักฝุ่นได้ดีค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นนิยมของที่ร้านเลยค่ะ
ครับผม ตัวที่พี่แนะนำเนี่ยก็คือตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รถ ซี อาร์ วี ที่เราใช้เมื่อก่อนก็ใช้ตัวนี้
ของฟิล์มด้วย
ใช่ค่ะ
ของพี่ฟิล์มก็ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Honda Jazz ก่อนหน้านี้คันสีดำเราก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เนาะแต่ก็ใช้ดีจริงนะครับ อันนี้มีตัวอย่างไหมครับ
อันนี้เป็นภาพตัวอย่างที่ปูในรถเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้จะเป็นด้านหน้าใช่ไหมฝั่งคนขับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นฝั่งคนขับค่ะ
อันนี้ฝั่งคนนั่งใช่ไหมฮะ
อันนี้ด้าน ใช่ค่ะ
เวลาเข้าส่งมาด้านล่างนะ
อ่า ตรงนี้ก็จะมี เพราะของเดิมจะเป็นแค่ถาดนะครับ
ใช่อันนี้ด้านหลังค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีชิ้นงานปิดใต้เบาะให้ด้วยค่ะ
ครับ อ๋อจะมีตรงกลางนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ชิ้นงานเราก็จะคุมเข้าไปถึงด้านในใต้เบาะเลยค่ะ
ตรงช่องแอร์นะครับ อืม ฝั่งนี้ด้วยนะครับเก็บงานหมดเลย
ใช่ค่ะมีใต้เบาะเลย
ถ้าเอาสีนี้ไปอะสวยเลยเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวรถสีเทา มันต้องคุมโทนนิดนึงฟิล์มสีเทาคุมโทนชาไทยเหรอ
ใช่ก็
ได้
โอ้
สีเทาข้างในก็ชาไทยก็ได้
ไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่เราต้องเอาสีประมาณนี้ก็พอนะสีแบบนี้สีเข้มๆแบบนี้
ไหนนะ ถ้าคุมโทนจริงๆมันต้องเป็นดำปะ
ไม่ดำก็อันนี้สีจะได้ไล่เรียงกัน
เดี๋ยวนะเพราะว่าสีพรมในรถอ่ะมันเป็นสีดำเออ
หนูว่า
คือพูดง่ายๆเนี่ยถ้าเนี่ยได้หมดเลย
อ่ะเดี๋ยวถามคุณพี่ ถ้าเกิดรถสีเทาแลมโบควรเป็นสีไหนครับ
อ๋อ แนะนำถ้าภายในถ้าคุมโทนแนะนำเป็นสีสีดำค่ะ
ครับผม
สีดำจะทำให้ดูแบบเราเรียบหรูแล้วก็คุมโทน
เรียบหรูเวอร์
ได้ไหมชาไทยอะไรก่อน
อันนี้ก็ทำให้ภายในรถน่ากินขึ้น
พี่จะกินรถเหรอ
ชาไทยไงแต่สีสวยมากเลยนะดูสิ
นั่งพูดภาษาไทยเลย
หรือว่า <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะสั่งเป็น Classic Series สีดำนะครับ
ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราติดตั้งได้เลยนะครับ
ได้
พร้อมไหมทุกคนพร้อมงั้นรับหนึ่งชุดครับ
พร้อม
รับทราบค่ะ
นี่ก็เตรียมตัวติดตั้งแล้วนะครับพี่ อันนี้ก็คือ สำหรับรถดีแม็กสี่ประตูเลยนะครับ
ใช่ครับผม
สีดำนะครับ
ครับ
นี่เลยนะ อันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่
ตัวล็อกครับผมล็อกผมไม่ให้มันรุ่งขึ้นมา
อ๋อ ได้ครับผม
ครับ
อันนี้พร้อมติดตั้งเลยนะพี่นะ
ครับ
เชิญเลยครับผม
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
พี่ฟิล์ม ดู รายละเอียดในแต่ละจุดนะครับ คือแบบดีมากนะครับ
I'm sorry that I'm
ใช
เข้ารูป่แล้วก็สวยมากเลยนะครับ พี่ฟิล์มเป็นไงพี่จะติดตั้งไวไหม
ไวมากทุกคน
โอเคครับผมผ่านไปประมาณสิบห้านาที ก็ติดตั้งเสร็จแล้วพี่ไวมากเลยครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับผมขอบคุณครับนี่นะพวกเราก็ติดตั้งพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช
ค่ะ
่
ไวมากครับ พี่ฟิล์มน้องฟิวแม่เดือนคิดว่ายังไงสวยไหม
สวยมาก
สวย มันเข้ารูปหมดเลยทุกคนถือว่าโอเคเพราะว่ามันตรงรุ่นด้วย
ค่ะ
ข้างหลังนั่งกันแล้วอ่ะไวมาก
จริงเนี่ยจะกลับบ้านแล้วตังค์ยังไม่ได้จ่ายนะ
แม่ลงมาก่อน
<laughs> นี่
ไงนี่ไงมันเริ่มมัน
เป็นไงบ้างแม่
มันนุ่มมันไม่แข็ง
ใช
อ่าเวลาเรากินน้ำหกหรือเงี้ย
่
ไม่ต้องแบบไปเลอะพรมข้างใน
แม่เดือนบอกว่านุ่มมากนะครับวางเท้าเออจริงด้วยแม่
นุ่มนุ่ม
เวลาเวลาฝุ่นหรือว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายดินอย่างเงี้ยเขาก็จะลงไปอยู่กับด้านล่างนี้เลยนะแม่เดือนชอบ
น้ำหก ใช่ ใช่ค่ะเพราะมันดูดีมาก
ใช่ครับผมแล้วเราติดมาเป็นคันที่สามแล้วนะครับ
ใช่
ค่ะ
น้องเฟลล่ะเป็นไงบ้าง
ชอบมากเดี๋ยวน่าจะมีคันที่สี่เอาผ่านพรมสีแดง
โอ้โห จะดีเหรอลูก
ของมันต้องมี
เหรออ่ะโอเคนะ
นี่เลย
เขาถูกใจเขาพูดไม่หยุดเลยทุกคน
เออ
นี่เวลาเราแบบรองเท้าหรือไปโดนตรงเนี้ยไม่เลอะด้วยนะ
อะ อะไรอะไร
นี่ไงเขาติดถึงตรงนี้เลยนะเนี่ย
เขาเก็บรายละเอียดดีมากแม่
ใช่ เห็นไหม
ทุกซอกทุกมุมทุกหลืบเลยก็วัดได้นะครับ
อ่าไม่ต้องกลัวพรมข้างในเลอะเลย
ได้ครับแม่เดือนน้องฟิวชอบไหม
อ้าวโอเคเลยค่ะยอดเยี่ยม
เยี่ยม
ตอนนี้นะครับพวกเราก็ติดตั้งพรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
และอยากจะบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะสนใจอยากติดตั้งพรมแบบพวกเรานะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าหากลูกค้าสนใจสินค้านะคะ สามารถชมภาพตัวอย่างสินค้าได้ที่เพจ MATDesign ค่ะ หรือว่าสามารถ walk in มาที่ร้าน MATDesign อยู่ที่พระรามสอง ซอย เจ็ดสิบห้า ค่ะเอ่อแล้วก็ร้านนะคะจะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ
ติดแล้วสวยแน่นอนค่ะ
นี่ไม่ได้ confirm นะครับโอเคได้ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ทัก inbox เข้ามาดูแล้วกันนะครับบอกได้เลยนะครับว่าบริการดีตอบไวสินค้ามีคุณภาพนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
ใช
ใช่
่
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับผมโอเคนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวพาพี่ฟิล์มไปขับรถกันต่อดีกว่านะครับ
ได้พรมใหม่แล้วอาจจะขับง่ายขึ้น
ใช่เหรอ
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ได้ครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับครับผมตอนนี้นะเราก็ติดตั้งพรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคือติดไวมากพี่ฟิล์ม
ใช่
นะครับแล้วพ่อก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันดีอะสะดวกสบายสำหรับคนที่มาติดตั้งที่ร้านไม่ได้นะก็เข้าไปทักในเพจได้ใช่ไหมพี่ฟิล์ม
มีบริการจัดส่งฟรี
ใช่ครับผมแล้วก็สำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะมีแทบจะทุกรุ่นเลยว่างั้นนะครับ
อือหือ
อ่ะไปเดี๋ยวเราจะกลับบ้าน
ไปให้พี่ฟิล์มขับรถ
เอ้ยพอลงสะพานกับรถหนูหนูก็รู้ทางกลับบ้านแล้วนะ
จริงเนี่ย
จริง
จะบอกว่าขับจากนี่เลย
อืม
อืมเดี๋ยวไปขับในซอยก่อน <laughs> ไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่นะครับ อ่าไปเดี๋ยวมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูกันแถวบ้านแถวบ้านเดี๋ยวใช้คำว่าที่บ้านแถวบ้านดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้นะเราก็มาถึงสถานที่ที่เคยให้พี่ฟิล์มนะครับ มาหัดขับรถที่นี่นะครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยพี่ฟิล์มปรับเบาะ
นิดนึงดูขาก่อน
อ่ะ P หยุด R ถอยหลัง N ว่าง D เดินหน้านะครับแค่นั้นเองลูดขึ้นลง
มันเป็นจังหวะก๊อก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 
เหยียบเบรก นี่เวลามองเกียร์ถ้าไม่รู้ใช่ป่ะมองด้านด้าน control มันจะมีบอกเห็นปะ ดึงลงมา
อ๋อพีหน้านะ
ลองดึงลงมา มันจะเปลี่ยนเกียร์เห็นป่ะ
อ่า
อ่ะเห็นไหมมันจะขึ้นโชว์เห็นป่ะ
แต่มันต้องกดตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ต้องกดครับ อันนี้คืออะไรก่อน
อันนี้คือเดินหน้า
เบาะเดี๋ยว เบาะนั่งถนัดหรือเปล่า ไม่ถนัด
พัฒนาเอาเข้าแล้ว
กด กดยกขึ้นมันยังสูงกว่านี้ได้อีก
โอ้ยมันสูงไปอันเนี้ยหนูว่าได้แล้วแต่หนูต้องปรับกระจก
โอเค เดี๋ยวพ่อพร้อมที่จะดึงเบรกมือ ตึ๊กตึ๊ก <laughs> อันนี้เดินหน้านะ
อืม
อ่ะฟิล์มลองค่อยๆ ปล่อย เบรกด้วย เออ
ขอขอลองเบรก
อ่ะ <laughs> เก่งกันทั้งรถเลย
อืมเอาประมาณนี้ใช่ไหม
อ่ะค่อยๆไปใช่ เบรกอ่ะมันจะไม่เหมือนรถที่เราเคยใช้ เบรกเขาจะลึกๆหน่อย แล้วเวลาเข้าเกียร์ถอยใช่ป่ะ แค่เราปล่อยคันเร่งอ่ะรถมันถอยปู๊ดเลยนะฟิล์มคันเนี้ย เออ นี่ แต่จริงๆอ่ะพี่ฟิล์มอ่ะขับรถเป็นแล้ว แต่แค่คันเนี้ยมันจะดูใหญ่
แต่กระจกไม่ได้มองยากหนูแค่ติดแค่เนี่ยอันหลังข้างๆกว้างจริง
อืม ก็ดูง่ายอยู่ใช่ไหม
ฝั่งไหนเนี่ย
อ่าอยากให้ไปทางโน้นมากกว่า อ่ะนี่นะครับ พี่ฟิล์มกำลังหัดขับอยู่นะครับ เป็นไงเริ่มชินรถยัง
ชินแล้วแต่ก็นั่นแหละคงเหลือแค่วงเลี้ยวเพราะว่าอันนี้มันเป็นลานกว้างๆเราแบบว่าไม่มีจุดที่เลี้ยวแบบจริงๆจังๆไง
อ๋อ
ใช่
เรา
ต้องไปเลี้ยวจริงๆอ่ะโอเค
ใช่
เห็นไหมเชื่อยังว่าหนึ่งวงเลี้ยวกับสองเรื่องของเบรกแหละ อันเนี้ยเบรกเนี่ยตอนเนี้ยฟิล์มวิ่งแค่เนี้ยมันเบรกมันทำงานปกติแหละ
อืม
จำตอนที่เราไปได้ไหมมันเบรกเองอ่ะปักอ่ะเออ
กลัวมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อ่ะลองเบรกลึกดูเด็กค่อยๆเติมเบรกลงไปอ่ะ
กลัวเหมือนกันเพราะว่า
กลัวเหมือนกัน
เออมันไม่ชินไง
อ่ะไปงั้นเดี๋ยวขับกลับ
ไปทางโน้นใช่ไหม
ใช่ครับ อ่ามา เป็นไงแม่
ได
ก็เกรง้ดีนะ <laughs> ไม่แต่ฟิล์มมาขับรถเป็นไง
ใช
ก็ถ้าขับไม่เป็นอันนั้นน่ากลัวกว่าเพราะ
่
ใช
ว่ามันเป็นค่รั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนะก็เฉยๆไม่
อ่ะไป
ก็ต้องออกประตูนี้หรือว่าประตูนู้น
เพียงขับเป็นอยู่แล้ว
ประตูโน้น
นะประตูนู้น
อ่ะมาเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับโอ้
ฮ่าฮ่า
อ่ะช้าหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
สุดยอดไปเลย
เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ
โอ้งี้ก็บาร์สูงๆก็เป็นเงี้ยหมดเลยนะ
ใช่ มันจะยวบยาบยวบยาบหน่อย อ่ะ ไประวังรถฝั่งนี้นะ
พ่อถือกล้องอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวคอยจับเบรกด้วย
อืม นี่กล้องสามร้อยหกสิบเราก็มีติดมานะครับ อย่างที่บอกนะครับ
ทางนี้ไปไง
ก็ตรงไปก่อนไปตามทางปกติเลย
อ๋อไปโผล่ตรงนู้นแน่เลย พยายามดูถนน
อ่ารถสูงขับง่ายไหมอ่ะ
ขับง่ายแต่ว่า อันนี้มันแบบว่าเบาๆไงที่ขับอ่ะ
โอ้ย
เบรกหน่อยเออเจอหลังเตาอ่ะไป
อ่าฮะ อ่ะโอเคอาจจะว่าเจอแล้วสวนมากตื่นเต้น
นี่อันนี้ถ้าเกิดเราคล่อมเลนอะไรเงี้ยเขาจะมีสัญญาณเตือนนะครับ
โอ้ อือหือ
เจอหลังเต่าเบรกหน่อยนะ
อ่าฮะโอ้ยแป๊บนึงนะ
เหวอได้
เออ
ออกซ้ายหน่อยอ่ะแต่เบรกหน่อยตรงเนี้ยเออ
อ่าฮะ
ค่อยๆหยอดไปอ่ะหักพวงมาลัยไป พวงมาลัยเนี่ยมันจะหมุนช้ามากนะฟิล์มเบาหน่อย เอ้ยซ้ายเออ คันเร่งไม่ต้องเติมนะบอกก่อน มันปูดปานมากเลยอ่ะนี่นะครับ
คือหนูมองกระจกข้างที่ฝั่งพ่อไม่เห็นเมื่อกี้ มองยากนิดนึง ฝั่งเนี้ยมองโอเคนะ
เบรกหน่อยตรงนี้มีรถออกดูป้ายได้ดิ
เออ
รู้
อ่ะค่อยๆเติมคันเร่งขึ้นไป ก็คือขับปกตินั่นแหละอ่ะ เฮ้ยเงียบกันหมดเลยอ่ะ
ลุ้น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 
เออก็ไม่ได้ยาก
พี่บอกว่าลุ้นเหรอ
ลุ้นลุ้นอะไรไม่รู้อะตอนเนี้ย
<laughs>
ให้ถึงบ้านเร็ว
ช่วยฟิล์มมองทางอยู่
เออเราสวนอีก
ออกไปเลยเราถึงก่อนเปิดไฟเลี้ยวไปเลย บอกแล้วขับกระบะจริงๆมันไม่ได้ยากหรอก แม่เข้าใจยังที่ทำไมพ่อต้องมาขับอยู่ สามสี่ วันติดๆอ่ะ ก็เพราะอยากให้เราอ่ะแบบชินรถไง
จะกลับทางนี้ทางไหน
อ่ะตามใจเปิดไฟเลี้ยวเลยจะไปไหนอ่ะเบรกไว้ก่อนเลย
ไปซ้ายดีกว่า
อ่ะ หักให้หมดเอ้ยเบา พ่อแนะนำว่าไงรู้ป่ะถ้าสมมติรถเสียรถอะไรแนะนำให้นั่ง บี ที เอส
เดี๋ยวก็ว่า
แม่หนูก็ว่างั้นพี่ฟิล์มบอก
บ้านก็อยู่แค่นี้ทำไมมันดูนานจัง
<laughs> เกรงไง
ๆหายใจไม่ทั่วท้อง
ดูพี่ฟิล์มปากแห้งหมดแล้วอ่ะ
ป่ามันก็ขับได้
แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอ่ะ
อืม ก็มองกระจกได้นะปกตินั่นแหละ
แต่อย่างที่พ่อบอกไงวงลงวงเลี้ยวมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
แต่รู้แล้ววงเลี้ยวมันยังไง
น้องเฟิวถ่ายโชว์
มันก็แค่หัก
อืม
ให้แม่หน่อยถ่าย
เยอะกว่าเฉย
ถูกมากด้วยนะ
พี่ฟิล์มขับกระบะ
อ่า ตืดตืดตืดเออแล้วรีบควงกลับให้ไวอ่ะน่ะอ่ามันจะดิ้นหน่อยเพราะวงอ่ะมันจะกว้างกว่า
ๆอืม
ใช่ป่ะ
นิดนึง
นี่นะคะทุกคนพี่ฟิล์มขับกระบะครั้งแรกโอ้โห
เกลี่ยงกันทั้งรถ
มันก็ไม่ขนาดนั้นไหม
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
มันก็มันไม่ได้ยาก มันแค่เป็นครั้งแรกพ่อก็จะมีความห่วงรถอะไรใดๆแค่นั้นแหละปกติ
ออกขวาไว้เออแล้วหักกลับนิดนึง เกาะมองมองเส้นน่ะ
หนูว่ามองเลน
เออนั่นแหละ อ่ะ อะไรฟิว
ตอนแรกตอนแรกเดี๋ยวนึกว่าเออซอยไหนหน้าที่ที่มันมีไอสะพานสูงๆหนูก็นึกว่าขวาก็เลยบอกให้มาซ้ายสักพักซ้ายเอ้าก็เพิ่งนึกได้เฮ้ยซ้ายมันมีสะพานสูงก็เลยแบบเสียวๆหน่อย
นิดเดียวน่ะแล้วดูโค้งสิ ว้าวฟิวเรากลับผิดทางหรือเปล่า
เตรียมเลี้ยวเตรียมเลี้ยว
อ้าว แวะเซเว่นกันก่อนไหมจ๊ะ
อ่าเบา
นี่ห้านาทีถึงอันนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย
เราช่วยเบรกด้วยนะ
ไม่ไอเนี่ยหนูชินรถแล้วเนี่ยหนูรู้แล้วถ้าขับแบบในซอยทั่วไปมันก็ขับคันนี้ได้แบบไม่ได้ขับไวอะนะเบรกมันก็โอเค
ละ
แต่ถ้าไวๆแบบอยู่ในถนนใหญ่ขนาดนั้นอะอันนั้นอะยังไม่มั่นใจว่าจะเป็นยังไง
จะเลี้ยวจะอะไรมันนี่มากเลยนะคันมันใหญ่
ใช่มันมันต่างกว่าแล้วยิ่งแบบว่ามันมีหลายเลนเวลาเราจะเปลี่ยนเลนหรืออะไรเงี้ยน่าจะโยกยากกว่าหรือเปล่า
ใช่
อืม
คือมันต้องชินรถจริงๆอ่ะถ้าไม่ชินนี้ค่อนข้างจะแบบกังวลนะเพราะรถมันใหญ่ใช่ป่ะ
ใช่ อ่าฮะ
อย่างที่บอกไงว่ารถเนี่ยนะครับมันคันใหญ่และสูงอ่า
สูงมาก
แล้วคนเคยขับรถเตี้ยแม่พอมาขับรถสูงๆอะเขาจะเหวอเหวอ เออแล้วดูเหมือนมันใหญ่ช่วงมันใหญ่ไปหมดทุกสิ่งอย่างเลย
อ่าฮะ
อ่ะนี่นะครับโอ้ย
มันต่างกันเยอะ
เงียบหมดเลยเป็นแรข้างหลังเป็นแร
มันเสียวตลอดเวลา
นี่ก็เสียวท้องตัวเองเหมือนกัน
ไม่พ่อถามหน่อยแล้วเวลาพ่อขับไม่เสียวอ่ะไม่รู้สึก
มันต่างกันพ่อขับมากี่ปีเขาก็จะบอกว่าพ่อขับแข็ง
ไว้ใจได้เหรอ
เออลองเป็นหนูดิหารไปเลยร้อยหนึ่งอ่ะแหม
กลัวทั้งจะเบียดขวาเบียดซ้าย
เออ
กลัวไปหมดเลย
ไม่กล้านอนเลยอะ
ตรงนี้เบาฟิล์มตรงนี้เบาตรงนี้เบาเลยตรงนี้เบาเลยตรงนี้เบาเลยคือตรงเนี้ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับบางคนไม่ชินทางเลี้ยวก็เลี้ยวออกมาเลยอย่างเงี้ยชนกันประจำเลยตรงเนี้ย
มันเป็นแยก มันมืดด้วยแหละตอนคืน
อืม ก็ประมาณนี้แหละวันนี้นะครับพาพี่มาขับรถนี่ดูมือพ่อ
เวอร์มาก
ดูเลยเขาต้องขยับแอร์เหงื่อเขาแตกเหมือนกัน
ไม่มันเย็นมือ
ใช่
อ๋อ โอ้โหก็นี่แหละครับวันนี้นะพาพี่ฟิล์มมาหัดขับรถแล้วก็ไปเปลี่ยนพรมนะครับที่ร้านแมทดีไซน์นะครับก็ถือว่าแบบเออการเปลี่ยนพรมวันนี้นะทำให้รถขับดีขึ้นเอ๊ะ
แอร์มันเย็นไป แมทดีไซน์
เครียดเลยอะนั่งแป๊บเดียว
ทำไมคะ
โอ้
เกรง
เก่ง
เกรงแบบ
เก่งตอนรถสวนเนี่ย
ยิ่งกว่าตอนที่ฟิวขับแจ๊สใหม่ๆอีกอะ
ทำไมอ่ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ดูดูอันนี้ก่อนเลยอะ
เอ้ยหนูขับได้แล้ว
เอ้ยตรงนี้เบา
แต่แบบแค่ออกจากซอยบ้านเราไอ้ปากซอยนะอันเนี้ยไม่มั่นใจว่าจะไปเกี่ยวมอไซค์ที่จอดอยู่ไหมอะไรเงี้ย
ไอ้ตรงเนี้ยถนนมันกว้างแต่แต่ปากซอยอะถนนมันแคบพี่วีแม่ว่าไม่ต้องหรอกลูก
ใช่
หมายถึงอะไรปากซอย
ปากซอยเรา
แบบไอ้ปากซอยสามสิบกับยี่สิบหกอ่ะ
ปากซอยสามสิบอะ มันแคบ
อ๋อ
เวลาเราออกไปสมมติแบบอยู่ๆพ่อบอกให้เอากระบะไปรับน้องเนี่ยหนูไม่ไปอะเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่ <laughs> พ่อก็ไม่ให้เอาไปอ่ะลูก
ต้องอ้อม
อ้าว งั้นฟิลก็กลับเองเลย
ก็อย่างที่บอกครับทุกครั้งนะครับที่เราขับรถคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องชินรถจริงๆนะแม่
อืม
เออประสบการณ์เนี่ยมันมันมันต้องมีอ่ะอย่างพ่อเนี่ยพ่อขับมาทุกประเภทละไม่ได้ขับแค่สิบล้อกับหกล้อ เออแต่แต่ถ้าเป็นรถเก๋งรถกระบะอะไรเงี้ยพ่อก็ขับได้นะเพราะว่าหนึ่งอ่ะเราเริ่มต้นมาจากพวกรถกระบะก่อนอยู่แล้วอ่า ช่วงยาวแล้วทีเนี้ยที่พ่อหนักใจที่สุดนะที่ออกรถมาคือตอนเอารถตู้มาเอาผ่าดอ่ะคือรถมันยาวหน้ามันกว้างคือไม่ชินกับรถเลยจริงๆก็
มาก
เหมือนอย่างที่บอกอะพอพ่อได้รถมาเหมือนแบบพวกเออรถนะแต่จริงๆไม่ใช่นะขับอยู่อย่างนั้นนะสามวันสี่วันออกไปขับดึกๆดื่นๆน่ะ
เพื่อความเคยชิน
ใช่ครับวงเลี้ยวเอยจอดเบรกอะไรเงี้ยเราต้องเรียนรู้มันบางคนอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนพ่อหรอกแต่พ่อเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดนะครับกับเรื่องพวกนี้นะอืม นี่นะครับพี่ฟิล์มก็
เย่จะถึงบ้านแล้ว
อุ้ยเราขับช้าจนข้างหลังจะแซงและแซงโค้งด้วย
ปล่อยเขาไปไม่เป็นไรเขาเห็นป้ายแดงอะมือใหม่หัดขับนะครับขอโทษด้วยนะฮะ
ไป
นี่ เบรกเป็นไงพี่ฟิล์มมันไม่ได้อยู่เลย
ก็โอเค ใช่มันไม่ได้อยู่เลยนั่นแหละมันจะแบบต้องแตะลงไปอีกนิด
ใช่มันลึกนะแต่ถ้าเกิดฟิล์มขับเร็วกว่านี้อะมันมันก็ต้องลึกกว่านี้อีกนะ
ใช่มันก็คูณเข้าไปแหละ
อืมมันจะดึง
ตามความเร็วเลยอีกทีหนึ่ง
แต่เชื่อไหมถ้าฟิล์มขับเร็วอ่ะคุมรถไม่ได้เพราะว่าเบรกมันสั่งไม่ได้ <laughs> ต้องใช้คำนี้นะ ต้องต้องฝึกให้คล่องอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่อยู่เหยียบไปเป็นร้อยเสร็จปุ๊บหูไม่รู้จะเบรกตอนไหนนี่ลำบากเลยนะ
อืม
เฮ้ยข้างหลังเขาน้ำลายเหนียวมันหมดเลยอ่ะ
อืม
เป็นไรแม่หิวน้ำเกรง
ใช่
ใช่นี่คืออะไรหิวน้ำ เกรง
ฉี่
<laughs> อ๋อโอ้
ว้ายจะล่าเลย ไม่ได้นะผมเพิ่งทำมาใหม่มันกันน้ำได้ไม่เยอะ
ปวดฉี่ ถ้าคือแบบตกใจในฉี่ราดเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ขนาดนั้น
ตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้ดิแม่
เห็นพรมกันน้ำหน่อยจะลองเลยหรือไงล่ะ
อ่าเบาหน่อยพี่ฟิล์มตรงนี้เบาหน่อยเบาหน่อยอ่ารอรอก่อนรอข้างหน้ามันไปก่อน
น่าจะไม่ไปเด้อ
ไม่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 รอรอจอดรอจอดรอตรงเนี้ยก่อนอ่าจอดรอตรงเนี้ย
หมายถึงแบบ
ตรงนี้แหละเดี๋ยวเลี้ยวยากเข้าไปชิดเขาอะ รอก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งให้คันนู้นไปก่อน อ่ะก็จะมีรถเขาจอดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอคันนี้ไปก่อนฟิล์ม ข้างหลังมีรถมาเปล่า
ไม่มี
อ่ะหักเลยหักหักเยอะๆเลย อ่ะคืนนั่นแหละ ช้าหน่อย อ่ะเปิดไฟเลี้ยวไปตั้งแต่ไกลเลยนี่ขับรถเป็นสามปีนะไปกลับมอกรุงเทพวันหนึ่งเป็นร้อยโลนะพอมาขับกระบะนะเม้มปากเลย โอ้โห ไม่ง่ายนะขับรถกระบะแต่มันครั้งแรกแหละแต่ถ้าเกิดฟิล์มขับเป็นนะคล่องๆเลยอะแล้วฟิล์มจะรักมัน
อ่า
อ่า อ่าเบาหน่อย
เหรอ
ถ้าสมมติหนูมีรถ
รอข้างหลังร้องอ้าย ไม่เป็นไรครับฟิว
ถ้าหนูมีรถหนูจะไม่ซื้อกระบะ
ทำไมอะหนูกลัว
สูงไป
เออพี่ว่ามันก็สูงไปแหละ
แต่มันขับขี่สะดวกนะ
ถ้าซื้อ
หักพวงมาลัยออกเลยอืม กองเชียร์กองเชียร์
ระวัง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 
ดูเลยนะ
แม่จิกไม่คือฟิล์มอะขับรถเป็นแต่แค่ว่ารถอะมันสูงแล้วทีเนี้ยในความรู้สึกอะเหมือนแบบเอ้ยไม่ค่อยชินใช่ป่ะมุมมองอะไรเงี้ยแล้วฟิล์มตัวเตี้ยไงแม่ตัวเล็กหน่อยก็นั่งก็จะเห็นแค่ปลายอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอารมณ์อารมณ์ประมาณเงี้ยแต่ถ้าเกิดนั่งเบาะสูงแบบพ่อพ่อจะเห็นไปโน่นเลยยันหน้ารถพ่อก็เลยแบบเออขับรถง่ายหน่อย
คือหนูว่าเห็นหน้ารถแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นไปอีกแต่คงอาจจะติดเนี่ย
ไม่ติดพ่อนี่แทบจะชนเลยอะพ่อนั่งอ่ะเออ
ว่า
เอาละครับตอนนี้นะครับก็ถึงหมู่บ้านแล้วแล้วเย้
แต่ต้องให้ฟิล์มจอดอีกไหมเนี่ย
ฮะก็เดี๋ยวจอดเดี๋ยวพ่อถอยไงเดี๋ยวพ่อต้องเอาลาเต้ไปหาหมออีกนะครับ
อ๋อ
อ่าโอ้โหก็ได้อยู่นะแต่แค่ว่าไม่ชินแต่ถ้าเกิดฟิล์มอยากขับให้ชินอ่ะต้องแบบมาหัดขับ
ได้อยู่
ไปกับพ่อนะ
ฮะ หมายถึงอะไร
หัดขับกับพ่อ
<laughs>
หัดขับคนเดียวได้
ไปกับพ่อสองคนนะ
คนเดียวก็ได้เออ
คนเดียวได้อยู่แค่ในซอยไปชนใคร เรื่อยๆเนี่ยแหละเพราะว่ายังไม่ชินปีก
อ่ะเชื่อพ่อยังเรื่องเบรกว่ามันลึกๆหน่อย
อืม
ใช่ไหม
จะให้หนูขับคนเดียวไวๆแล้วคอยแบบว่าถ้าเหยียบเบรกไม่อยู่ต้องมาจับเบรกมือนี่ก็ไม่ไหว
<laughs>
ทำอะไรงั้นไม่ได้
อ่าถึงบ้านเราแล้วนะครับโอ้โหสำหรับทริป้นี้นะครับ
เย
ตื่นเต้นและหวาดเสียว
ใช่ค่ะถอยหน่อยละ
มาก
คลิปนี้นะก็จะเป็นการพาพี่ฟิล์มมาหัดขับรถนะครับแล้วก็ไปติดพรมที่ร้าน
ค่ะ
MATDesign นะครับวันนี้ก็
ค่ะ
โอเคอยู่นะแม่เนาะ
ใช
ได่
พร้มก็ได้มาสวยมากนะครับตอบโจทย์มากเลยนะครับ
ใช่
ค่ะ
ใครอยากได้พรมแบบนี้ก็ลองทักไปในเพจดูเพจมาติ๊ง
ติง
ตามนี้เลย
อ่ะลองทักเข้าไปดูนะครับร้านนี้ส่งจริงนะครับแล้วก็มีหน้าร้านจริงนะครับเราไปใช้บริการมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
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 ถามว่าทำไมแบบเอ้ยต้องไปแต่ร้านนี้ก็ร้านนี้เขาดีไง
ใช
ใช่บริการ
่
เออ
ดีประทับใจ
ใช่ครับแล้วก็จัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้จะซื้อของหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ควรดูให้ดีขนาดพ่อฐาเองเนี่ยยังโดนโกงเลย
ดูดี
โดนหลายรอบแล้วล่ะ
เออแบบโอ้โหอะไรเนี่ยเช็คชัวร์ชัวร์ก็โดนโกงตลอดนะครับได้ครับผมแล้วก็พาพี่ฟิล์มมาหัดขับรถกระบะนะครับอ่ะขอความรู้สึกหน่อย
แต่มีซ้ำรอบหน้าเดี๋ยวจะไปลองขับ
ๆถนนใหญ่
เออ เอาแค่แบบในซอยก่อนเอาให้ชินเพราะถึงเราจะขับเป็นแต่ว่าใช่ว่าเราจะขับเป็นกับรถทุกคันทุกแบบช่วงความกว้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันจะ
ค่ะ
เออ
ไม่เหมือนกันเลยแต่ละคันเนี่ยจริงไหมพี่ฟิล์ม
ใช่ ขับเป็นกับขับแข็งเนี่ยมันต่างกันนะทุกคน
นี่ <laughs> คันนี้แข็งไหม
ไม่
<laughs> ตอบไม่คิดเลย
ติดลบ <laughs> ติดลบ
<laughs> ดูเกรงๆเพราะรถมันสูงใหญ่วงเลี้ยวไม่เหมือนกันเบรกลึกเออ
ใช่แล้ว แล้วเราตัวเล็ก เออ
ก็ลองดูนะครับน้องฟิวก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะวันหนึ่งเราก็ต้องมาหัดขับรถแบบนี้เหมือนกันในวันที่เราโตแล้วนะครับ
จ้ะ
ได้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็พาพี่ฟิล์มไปขับรถนะครับก็ถือว่าโอเคนะ
ค่ะ
ไว้เดี๋ยวพาไปขับใหม่น้องๆก็ตามดูด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย